ถ้า IG คุณขึ้นว่าบัญชีถูกระงับ 180 วัน ใจเย็นก่อนนะครับ ให้คิดว่าตัวเองได้ไปทำอะไรผิดกฎหรือเปล่า สาเหตุหลักๆ ก็คือ 1. โดนระบบจับว่ามีพฤติกรรมผิดปกติ เช่น ล็อกอินหลายเครื่องเกินไป 2. โพสต์หรือสตอรี่เข้าข่ายละเมิดนโยบาย 3. เปลี่ยนรหัส เปลี่ยนอีเมล หรือเปลี่ยนเบอร์รัวเกินไป จนระบบคิดว่าโดนแฮ็ก 4. หรือไม่ก็โดนแฮ็กจริง ๆ แล้วคนแฮ็กไปทำอะไรมั่วทิ้งไว้ให้เราโดนแทน IG โดนระงับ 180 วัน คือสถานะเหมือนโดนกักตัว ระบบจะล็อกไม่ให้ทำอะไรเลย ก็เลยไม่ค่อยผ่านด้วย เพราะมันเป็นโทษหนักในระบบของ Meta วิธีแก้เบื้องต้น สิ่งที่ทำได้คือ 1. ส่งคำร้องขอทบทวน 2. เช็คอุปกรณ์ที่เคยล็อกอิน 3. รีเซ็ตอีเมลเบอร์ให้มีความปลอดภัย แต่ถ้าส่งเองแล้วไม่ผ่านเลยไม่แปลกหรอกครับ เพราะเคสแบบนี้ค่อนข้างต้องเป็นเฉพาะทาง ถ้าใครเจอเคส IG โดนระงับ 180 วันแบบนี้ แล้วแก้ไม่ผ่านสักที ทักมาหาผมได้ครับ เพราะทางร้านรับแก้เคสแบบนี้ทุกวัน แก้ตามขั้นตอนจริงของ Meta ไม่มั่ว ไม่ปลอม เรียกว่าผ่านให้เห็นกับตา
สามารถทักติดต่อสอบถามแกกับทางร้านได้เลย ช่องทางการติดต่อจิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์